วัสดีครับวันนี้ก่อนจะมากินเตาถ่านนะครับกเดี๋ยว้อเรีก่แล้วีนันนี้เกียว้นะนี่นี่คิดด่าคิด่ามา

นั่นโดยยาโดยาไม่ทอดเลยทอดเลย้อร่อยโอเคทำไมอ่ะบ้าจ๋าด

เดี arts, ๋ยวขนียยังิดี๋ยวขนาดเอ่ากินได้กินได้กินได่ไหมลเนี่ยเราเดี๋ยิะฮะเน่

白羊些就是老些个。么样姐？<music> 嗯，蚂蚁大哈比你知道是不？嗯。大哈比？大哈比这边。哦，大哈比蚂蚁大哈比。嗯，嗯买，开始。 那，嗯啊、那好了没？嗯。嗯,嗯。那，你们那还没在。 哪里的？在广安那边，你哪回去的？这 好吧好你来。嗯，那他干嘛去？谁、mm.？哎，来来来。哎。哪里买的？水果味。水果，水果。嗯，水、就是、嗯味的啊。水果味。嗯、就是 el，水果味。水果味啊？水果。

chi quan họ, thì vẫn còn được phân mà bất chấp. A phân bố lên a lên a phân bố lên a mãn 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 mãn

แ่ยังเข้าชอม่กันเออจะกินดูเดคนอีกฮะิดูเด็กคนน้นอีกก็เลย่ะฮะก็เลยนะแค่นั้นกินเด็กคนอันนั้นอีกอลโลฮอาะกบางอาจะเน็กบาะเล็กบ้นะเล็กบางเนี่ยให้ล็บางใ้แล้วไม่เล็บา